อพอแหวไปนี่คือโศลโมเมนต์การเจอ,อเพราะเราสามารถบอกสินะที่ต้องย่อภาษาแตกกับเราแต่ว่าธาตุซิ่ของเขาในบอลได้อยู่ภายใต้การข้อส่งของพระเจ้าบันโบว์บอลแต่บอลหมายว่าเขาได้โบสสนับสนุนเนนพราะด้อธิษฐานดเมื่อพิมพ์งานทุกมือทุกมือเลยทุกมือนะทุกมือก็ใหม่ตลอดใหม่ตลอดใหม่ตลอด,ลอดการเจิมนั่นคือการเฮ็ดธาตุซิ่ของเขาเนี่ เร็กวิเศษวิภาพแล้มีพลังในการรับใช้พระเจ้าถ้าว่านี่คือญาติคือพ่อใจไม่เหมานการบริการจึงการเจิมบริการสัมผัสบริการเพียงแต่ห้องไทยแล้วมันการเกงถ้าหัวใจบริการแล้วบรนการจืง,จงละก็นะจะบูมามาทางไหนก็มูแต่บรนการจืงแต่บรนการพศส่งคนที่อยู่ในการพศส่งของพระเจ้านี่จะมีพลังวิเศษวิภาพในการรับใช้พระเจ้า บวมีคงย่านกลัวสิ่งใเลย,เลยอันนั้นคือการสวมทับการเต็มรุ่นด้วยพรียนชีิการบูีสีข้อสามสิบเอ็ดเมื่อเขาอ้อนวอนแล้วสถานที่เขาอ้อนวอนนั่นเกิดสถานบานใ่แล้วเขาทุกคนเต็มร่่นด้วยพรียนและมิใจกล้าหาญประกาศัดป,ประกาศพระธรรมของพระเจ้าที่สั่เต็มรุ่น okay. ยังไงพี่น้องเขาจเน้อแต่ว่าเขาเอื้นว่าเมื่อการแสดงเมื่อการเจิมการเทของพระเจ้า,งาลงมาแน่นอน จะมีประเด็นเรื่อง manifestation การเปิดใยการแสดงจะมีเสียงปล่อยเลาะจะมีคนล้มลงจะมีการสร้างการให้จะมีการมอบภาษาแปลกอันไหนก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวของของเป็นข <ie> right? ั <K> ้นหลักเปิดอีกนิดนึงเท่านั้นเป็นการอีกนิดนิ่งหนึ่งพี่โน้มเขาบอกบางคนเข้าใจว่าการรับรับดิสมาในภาปัญญาและเรียนไฟน์เป็นความสุดยอดแต่เขาไม่เข้าใจว่าการรับดิสมาด้วยภาปัญญาณเราได้ไฟน์เป็นบิ๊กนิดนึงเท่านั้ การเริ่มเท่านั้นในการที่จะเดินต่อไปมันต้องเต็มรุ่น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 แต่ละมื้อเลยล้อมั้งพี่น้องเม่กินข้าวสามวันนี่เเลยอยากไหมบอสอยากก่อนป่างพับหนึ่งอยู่แต่ละคน <c oughs> แต่ห้างกายของพี่น้องก็ได้อยากินเห็นมันอิ่มมันติดมันตัวแล้วนนวิญญาณเลยก็เต็มอยากอะไรนี่ก็เอาเตัวเลยนะพี่น้องเข่าใจนะเพราะอ้เอาเป็นๆกับพี่น้องอันพี่น้องจนะับได้น่ะมันเป็นเรื่อน่ะ แต่เป็นยังคนในโลกนี่เหตุทุกสิ่งยางเพื่อทางกายตัวนี้แต่วิญนานของเขาเลยนะเขาเคยห่วงใยบอกเเคยสงสารบอเคยกินประคำของพระเจ้ามันอิ่มมันเต็มบอกพระเยซูบอกเองมาทายวันที่สี่ข้อสี่มนุษย์จะบ,บ่เลี้ยงสิ่งเพียงแต่อาหารฝ่ายเดียวแต่ด้วยทุกข,อขอ่อยคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าเลยจะเปลี่ยนแปลงให้สิ่งของเขาอิ่มเต็งแต่แต่เมื่อพี่น้องไปทำมหากรี่สร้างบ้านแต่งเงินนี่ไม่ได้เรื่องทางกายกันนี่ฮะ เอาอะไรก็แล้วแต่วัตถุใส่หนึ่งเพียงเพื่อให้ร่างกายตัวนี้อาบน้าเอาแล้วหน้านกายตัวนี้แต่อันนี้เด็กไฟเป็นยานี่็เป็นอย่างข้างบนสร้างขึ้นประเทศอยู่แคนซัสอยู่บุนดาติสประเทศอะไรประเทศอันนี้เมื่อนั่นกับสตรีหลายเนี่ยพระเทศอะไรเด็กเขาอยากกินน้ำนมวันศัตย์ที่แบบยกตัวอย่าง,างขึ้คุณย,ยิงแต่งไปเลย เราก็แต้งน้ำแดงขาดเลยเอ๊ะมาเลยสิ <laughs> แต้เยังก็ต่ำขาดหัวใจนะมันเป็นหัวใจที่โบโบนโบโบซุบ,บ,บ,บสะอาดโบเต็มรุมนะ่นน่ะอันตกแต่งข้างนอกนี่เรียกไปมันเป็นยังโบมีลาสีไม่ต้องเข้าใจป่อแต่คนที่เต็มล้นอยู่นะภายในนะ่ะจะห้างขายหรือว่าสี่ซันนะ ว่ามันจะมืดจะดำนะเบิ้งเลิกๆไปในไฟเป็นอยางนมีรลาสิ่้เรือความจริงยุคนี่นีบริมาณเาบ่อยคืคนี้แต้มแป้งกําเด็ในหมดบริบาแต่งเลยได้ซิทข้างไหนที่ตกแต่งู้ากไหนสองสามหลายขั้นในในครอบครัวเขาแม่หมักเขาหยอเขาบา แก yup. ตกไปแล้วกับผมลนลงลนล้ตนอ้วนก็จะลวนตอกล้นออกแล้วก็อะไรวะยามันตอกก็ต้องก็ต้องบัวหลายเรื่องทางนอกรวแกันทั้งสองตังนี้ตรงนี้คือพระเจ้าสด่งสีแดงที่นี่ผูกพ้างหน้าตาแบบเรื่ยวแร่เขาจำพวกร่วมหมายเ่องทางนอกรง้ี้มคาตอรี้คนเช้าพี่น้องจะมุกมุกมิดผมมันเป็นอย่างนี้สง่างามสุดเลยนะเจ้าอันนี้พีน้อ โอเคเพราะเป็นการเกิดเนาะอันนั้นแหละคือการเกิดการที่เขาได้ใช้การสปอยวัตถุแนวอันนั้นคือการเจออย่างแท้จริงพี่น้องมีคำถามหรอเปล่าต้องการโคดส่งอันน่ะคันได้รับการเจิมเนาะความเบาทางแง่ลบน้อยหนึ่งกับบ่มีว่ะเป็นสั้นเนี่ยการพดส่งเนี่ยนะเป็นการเริ่มต้นของนั่น มันนี่เป็นอย่างไรเงียลุ่นันออกมากนะพอเ,เปิดเฮาเปิดให้เนื้อน่ะเปิดซองว่างเป็นสัญญ้นอาจารย์ก็รู้จิว่าอย่าเปิดโอกาสให้มาจะเปิดซองว่างจะเปิดให้เนื้อง,น,งอน่ะเขามาเนาะแต่ว่าเท้าเต็มล้นแท้เลยเต็มล้นได้ไปกับปัญญาคือบ่มีเงินลบเลยแต่พี่น้องหัวขารเต็มล้นเนี่ยบ่มันทุกบ่มันทุกวินาทีเลยพี่น้องหัวาสามบ่มของปัญญยุขไม่เต็มล้นทุกวินาทีเลยเพราสาม,มารถ กันคนนั้นมีเวลาเลยคนจะเปิดประคับประมีถึชุดเป็นชุดเป็นชุดให้พี่น้องสิ้นที่คนนั้นเล่าทีได้ประคับประมืดนะมืดนะทั้งแต่เอ็ดที่เขาเต็มล้นนะชนิดการบทที่สองข้อสี่เขาจะโน้มในความคิดนั้นย้ำมาอีกคิดว่าบทที่สี่ข้อสิบเจ็ดสิบแปดเป็นตัวเต็มล้นแล้วบทที่สี่ข้อสามที่เขาเต็มล้นอีกเป็นช่วงเป็นช่วงนะเมื่อเขาเขาใกล้พระเจ้าเมื่อเขาแสดงหาพระเจ้าเปิดใจทองใจสุขจิตกันเวลานั้นกางเต็มล้นเข้ามา ถ้าเองเมื่อเขาตายจากเนื้อหนังไม่ภวิินญานนาไม่ได้นั่นแหละคือการเต็มรุ่นโคมโลกพวามิสาบางเบี้ยก็มักไงไปสู่ทษกสิ่งอย่างนี้มันดับไปเพราะเราจะบอกพี่น้องเนอะเขาจะดับเกิดอะไรตัวนี้นี่หลายครัเขาจะดับกันแต่อันนี้นะโคลัสมาบทที่สามพอหาพระเยซูอาจารย์ครว่าจงประหารสีบตที่เอียงไปไฟล์โลกประหารราคามันตาย ไอ้จา์ก็เ,จงจงเล,ล่ใในเกีส์เออที่ข้ามันเสียดายจงจเงี่ยนนี่แหละเวลาจกใส่ออกมาใส่มี่ขกัดเล้าหนึงทีมันไม่เ้ี่ยเล่านเลยนแบบกนน้่า,าเป็นเกมส์ที่ผมมีโจเข้าใจได้บมมีแบบตะลุกคนน้อยว่าตะลุกเป็นพี่น้องศึกษามันดูคนที่เต็มร้นด้วยภาิะยามมรสุดเปโตมีคำเมาล้อเล่กบอก ในมันมันเป็นเป็นอะี่มีคำว่าลรอดห่ืบ่าเทศนาเราต้องกับใจมีคำว่าล่อดห่ืเล่แต่สมัยนี้มีนักเทศยางมากมายยือมอันนี้มาว่ายือมอันนี้มาว่าเพื่อกองใจคนเออเพื่อเขาจะมานอนเพือ่อพี่น้องจะได้หัวรอดถ้าบ่มีคืนของภัวิญาทุกคนจะรับ จ้าหัวโจ๊กนะหัวเป็นแค่แห้งก็ตามแบบซีดออกอาจจะมีการเปลีป่ยนแปลงนอกจากปโปรในพิญญารที่ทํางานในหัวใจพวกนั้นที่จะมีการเปลีป่ยนแปลงในงานรับใช้ที่สเตียรจะมีสองฝ่ายผู้ใดที่เคียงบาเคียงไหรจะผู้โดยโดยยุยมิกานะเขาไม่บริเลฟเพราะว่าเขาไม่ยุมิกาผู้ที่ทีมงานก็เพราะว่าหลายหลาย,ลายที่นี่ท่านเขามาเขาแล้วเขามาเขาไปน้ำเขาเลย แต่ผู้ที่บ่มาเขานี่คัดข้านเราแบบจริงจังเอาไปนึโลตามหมูอย่างนงแบบมอทะลุเทจนของเป้าเรื่องพิญาอย่งที่น้องตีรับช่วงนี้เป็นช่วงการทำงานของพาถ้ารงิญญาล่ะมันจะไม่เปอย่างเด่น่ีนะมันจะไม่มปอย่างเด่น่ีเนาะนั้น พระคำพีว่าพญิสุวะอง์จะทูลขอต่อพระบิดาและาพาให้พระบุส้อยผมงีิรมมาเมื่อพรองงมาแล้วพระองค์จะสอนเขาถึงทุกสิ่งอกสิ่งทุกแนวที่คู่เป็นทางการสอนการเปิดเผยของพริญญาหลายก็เป็นอย่างไรอ่านพระคำพีอ่านพระคำพีแล้วพวกเขาใจเพราะบริการเปิดเผยของพริญญาบมิการสอนจากพริญญาณบยสุดของพระเจ้าหลายคนอ่านแล้วก็อ่านแล้วหลวายรอบ เจ้าอะไรรอบเราเจ้าเข้าใจบอสอะารรอบบัดสิ่งของเจ้าเปลี่ยนแปลงบอนี่คือคำถามมันมาแหมนโอ้หอยเย็นจบหัวอาลไยรอบแล้วมันดีขึ้นบอสิ่งของเขานีินะสิ่งของเขาเราเป็นพ่อ้อนก่คนอื่นบออันนี้คำถามอีกด้วยนะบอสเป็นว่าเท่าดีแล้วคนอื่นสิตาชะล่มนีก็ยากบอเขาเป็นพรอพ้อนก่คนอื่นบอสขาเัาเต็มรุ่นนะเขาอยู่ในท่าของพระเจ้าเราไปกับพระวิณฑนะพี่น้องจะยู่ใส่ต่างยู่ี่นจักอยู่แห้งวันไหพี่น้องจะเป็นพรพ่อย่างมากไป มือเขาอ,อธิษฐานสองเท่านี่พวกนี้สอนทางสก,กายส์สิบสมองกับอาจารย์ภูมหนึ่ง,ง,ง,เ,งเปลี่ยนกันเทศสิบสมองกับเอินมาราธอนพริชิงเอาเจนาหน้าหนาวงเศร้าพี่น้องทางสก,กายธรรมะยุโรเข้ามาถึงสองศักด้วยพื่อภาริยานเลยทั้งหมดพี่น้องต้องเข้าใจภาริญ,ญาณของพระเจ้าบนม,มีขอบเขตคนน้นยอยเคยอธิษฐานในคนทั้งโค้น,นถึงจิ๋วเพื่อภาริยานล่มอยู่ในห้องน้ำเลยเป็เท็กสัตว์ ควาวังเวาฟังคนนี้หิวแล้วโอเคเจ้าอริฐาน้ําคอยและเจ้าเสือเอาคมเสือเจ้าคมเสือไปสมัยหาพระเจ้าต่อไปร่างกายพศส่งการเจิมของพระเจ้าไปเข้ามาพระเจ้าสวงทับเราล้มในรถใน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 ห้องน้ำหลายคนนี่ถือเจิมการพศส่งด้วย่านทางสกายทางโทรศัพเป็นความจริงนะถึงหลายหลายคนแล้วถึงพระเจ้าปวดอีกทั้งทั้งโทรศัพ พระพระเจ้าทํางานบนมี้ขอบเขตนะกันบนมีขอบเขตสร้างทุกแนวมันเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของพิญญาอันนี้พลอยพลอยไห่ขังพระเจ้าน่ะพลอยจะใครพี่นองที่เสียทุบๆคนเข้าไปนี่ขึ้นอพิญญาโอ้พ่นองพี่น้องจมมวนแล้วการฮักกันการเข้าใจกันมันจะปลายขึ้นมันจะบ่มีหรอเจ้านั่นมันบ่มีแบบนี้หนะในทางของพิญญาดูไมีแบบนี้น่ะเห็นหน้ากันพวกเขาน้อยดูไในกานะ พราะวกเขาไม่ไปหไหนละนะละพวกที่เดินสายก่อพมนธุ์นี่เขาไม่ห่วงเมื่อเห็นกใจโอทำได้เบาโบนั่งอย่างเห็นตามันมีความสุขละกอดกันฮ้ากันอ้ยเข้ามาพบกันสัมพันธ์กับพันธุ์ญาติแล้เพราะการทรงเขาเป็นการซุงซ้ำการเคลื่อนไปของพันธญาติไม่ได้ทำการของเราแล้วแต่ถ้าเป็นคริสเตียนกับธรรมีคริสเตียนเนื้อหนึ่งเห็นกันแล้วมันโบเข้ากันเลยมันทะทะกกันเล้ เกิดวามสงสยัยเกิดความมึนงงเกิมหมด,มห,มดหล่าแนาวเกิดพวกนี้กลมจริงใจพวกเกิดใจแ้กแต่พวกเขาเนี่เกิดอกแข่งเลยม่อคือนี่เขาเรียกว่าว่าถ้ามนนนันติดไปได้เลยเากจกหัวใจแล้วฉี่ออกแล่แบแบบที่น้องมึงมันมีอย่างะไรนี่หัวใจปูมีมเข้มาปูมีเซคเกอร์อเจนดาภาษาพวมึนนงมีแบ่แกงอะไรซ่อนเลยนะ สิ่งที่จะเขียนในเพจคริสเตียนคนร้านลุกขึ้นหากพระเจ้าเข้มแข็งเขาไอเดียพระเจ well ้าพี่น้องจะอยู่ประเทศใดรับแต่เมื่อในขณะเขาได้หมดสนใจเรื่องของพี่น้องอยากให้คริสเตียนลุกขึ้นเด็กมีไซส์สนานเดกมีความสุขกับพระเจ้าเราตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นกับพระเจ้าเดินไปกับพระเจ้าโอ้อันนี้เป็นสิ่งความสุขเขาเลยอันนี้คือประการที่เขาได้ทำเขาได้บอได้สนใจเราบอกอีกนะในวันในปีนี้แต่ละปีมันเป็นเทศนา พี่น <tu i ro> ้องจะมีการเดินถุงสบาพี่เขาได้บอกเลยเจ้าภาเขาได้กกลุ่เจ้าพี่น้องบบต้องไห้งเไปเซนพราเราจะโบัทเขาเาเลยจะใครพี่น้องเขาจะบาาเคนเาเพนคพื่อเอาเงิพเอา่นาจะงเพราเาค่อาบเพาพ่องาบเาจะใครงา่นองเจปาาะเาคนองพรคนองงคน้าางพระเ้งาางารี่น้องพี่องเจาพี่น้องพรเใคพี่้อเขจะาะพี่น้องเบ้องห่วง เพราะนั่นขอบคุณสำหรับน้ำใจของพี่น้องแต่ละบอลแต่ละทีเพราะนั้นมาพี่น้องกับญาติเขาไม่ได้กินบม่ได้อินชักสิกิจเนี่ยมันอิ่มตลอดนะมันอิ่มตลอดนันสิกิจเนี่ยมันโม่มงสิมันอิ่มแล้วขอบคุณพระเจ้าแล้วพราะนั้นบอกว่าพี่น้องว่าถ้าพี่น้องอิ่มนะการเต็มร่วมกับการญาณบางครั้งเนื่เนื้อหนังเป็นโอยานเห็นควกจริงนะมันปูชักสิอธิบายพี่น้องกับคุณไม่ได้กินแลาวมันโบยานก็ขอบคุณนะขอบใจเพราะนั่ขอบใจในความเป็นห่วงนะ พี่น้องมูบอทในโยฮันบทที่สี่ยุคบทที่สี่เมื่อพระเยซูุบอ,บอกกับหญิงสะมาเรียสาวกกับย่างพระเยซูอยู่เขาซ้องตาก็มาถึงพระเยซูยุในลมกับหญิงสะมาเรียอยู่เป็นยซูกับลมกันคุยกันด้วยกับร่างกำลังแข็งแรงซาวกก็ขึ้นมาไปเฮ้าเข้ามาเป็นยิสุอยูเบิ่งพระเยิสุสขึ้นบูมเลยก็มีกำลังแต่พระเยซูุบอกเขามีอาหารสำหรับเขาสำหรับเขา คือการเทศตามหน้าประเทศไทยของพระบิดาตอนเขาได้ถึงสมทับด้วยพระวิญญาณใแม่ๆเขาได้รินอนสองคืนไปอีกพอบันดังมันโบโบจับรนเขามันเป็นธรรมชาติมันเป็นกำลังใหม่ๆนะความอินเต็มในพระเจ้าน่ะเนาะอันนั้นเขาได้ยินเจยเฉยอย่าใครพี่น้องเขเพี้ยนเขามันไม่ได้สบตาแล้วพี่น้องเดินกับพระเจ้าพัซซีอุ้ยเขาได้บอกเลยพี่น้องมีซิปพี่น้องขมวดมีสาวขมวดมีเท่าไรขมวดม้วนม้วนม้วนไปตลอดน่ะตึงเต้นไปตลอดน่ะ เพราะว่ายุ่งตอนยุ่งมีเซ้นนะเพราะต้นพวกเมามีอธิษฐานนัำพุนแต่มันสุกบางครั้งก็พอาหลหรอกบางขั้นก็ปุ๊บบางครั้งก็บสิบห้าบางขั้นก็บสาวเมื่อคืนแต่ทุกขั้นอะมวนตลอดมันบริเกียร์่าจะหลายจะหน่อยคืองานฟื้นฟูนี่เหมือนเดียวกันมันมันต้องมาเป็นเป็นไหลเสียงร่อยตื่นเต้นปังเลย การตื่นเต้นกับสังคมกับมนุษย์เหมือนกับการตื่นเต้นจากวิญญาณการตื่นเต้นแบบมนุษย์โอ้คนได้ไหลตื่นเต้นเห็นหน้าชั้นตื่นเต้นเขาได้การันตีเลยการตื่นเต้นบรรยากบออกจากบทพื้นพูดอะเหี่ยวแกแฟร์กิกกลับบ้านพี่เถียงอีกจงอีกเนื้ะไม่ได้ขึ้นเขาตื่นเต้นแบบเนื้อหนักแต่ตื่นเต้นแบบพวิญญาณเจ้าจะม,ะมะีหลายวิ่หน่อย ไปเลยพระเจ้าอยู an, d d hmm. ่ในเฮ่าพระวิญญาณอยู่ในเฮาพี่น้องเคยสบันกับพระวิญญาณอยู่ในเฮ่าพระวิญญาณบก็ไดโลกเขาอาจารย์ปลอบทางกายของเขาเลยไปรีบห่างของพระวิญญาณทุกปากยางหีืพี่น้องกับพระวิญญาณเลยฉะนั้นพระคำของพระเจ้าอยู่ใ้นิเทศนิขบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดจงอ้อนวอนอยู่บกขาบ่งกับพระเจ้าอยู่บกขาเสาสีสมองนี่แหละไฟของพระเจ้าจะลุกขึ้นไฟของพระวิญญาณจะลุกขึ้นในหัวใจของพี่น้องหลายคนได้มุ่งเข้าใจการอาริธา ตอกออกยนี่กันมีพิเศษแล้วมาโคกเขาบาทอยางทุกบาทนี่ยโอ้เขาเลยมีเวลาสอนพี่น้องเรื่องการอธิษฐานแน่นอนทุกแนวอธิษฐานพี่น้องบอกว่าแม่เตลลี่ส่งมาก็อธิษฐานเม่ยด่อธิษฐานรีส่งเคยได้ยินบ้างเคยเป็นนี่เป็นสอนแบบอธิษฐานรีส่งยามตื่ดเลไม่ไม่เป็นอย่างรีบส่งพอส่งน,นั่ย่อแต่งันเนี่ยเวลาพี่นอ้องรีพี่นอกก้องกระเบ้าเลยพระเจ้าเตารีบมันห้อน ให้ไฟพระมิญญาณเผาเลยอะไรมันบนเรียบบนลอยในสิ่งของลูกแค่มันลาบเรื่องไป้ก็คือวิญญาณทุกเงี้ยป็นการอธิษฐานเป็นการต้อนกับพระเจ้าอ่างหน้าก็อธิษฐานนี่อ่างหน้าอธิษฐานไอ้อ่างหน้าลงไม่ให้เนื้อหนังโอ้ยสวยสดงามอธิษฐานเลยพอหน้าลงมาจากชาวทั้งหัวพระเจ้าให้หน้านี้อธิษฐานให้เป็นเหมือนเลือดของพระเยซูสำลักลูก เพราะเราว่าพี่นอ้องบีซีแต่ทุกคนต้องอาลิตาาบน้บแต่เมือพี่นอ้องเอาไปใส่ด้วยเขาบบ้าไปอาบนาบซาเวอร์อธิษฐานกับบานด้วยนมัสการเพราะเรนมัสการตลอดเลยทูแควทูฟังมัดนะทูแคล,แคลแบบหรือว่ไม่ได้เพื่อใบปากปองแคลวขาวพระเจ้าอธิษฐาเขราะน้่นทานาด้วยให้ปากนี้เป็นปากที่จะสารเส,สื่พอพระเจ้าให้ปากนี้เป็นที่ที่ว่าประคัมของพระเจ้าเป็นปากที่เป็นการดูใจคนอื่นเอาขอพระเจ้าสำลักปาก อันนี้เขาเรียกปาดเหม็นไฟวิญญาณการเบา้าควรนินทาการทิปป้าออกไปแล้วมันเสียทีวิตใจของพี่น้อกย่าให้่ี่ในปากของลูกทุกแนวประจับอธิษฐานส่วยมาเดิผมเองสวยหรอผมเองโทษนะผมเองให้ได้ขี้ตาออกพระเจ้าเนียทุกแนวพี่น้องเห็นไปมันบวกไปในไฟวิญญาณให้ตาวิญญาณของลูกไม่เปิดออกเพราะลูกเจิดสังงานราศีของพระเจ้าเพราะลูกเจิเท็จเสถางในกาเดินกับพระเจ้า แต่ลายก็ไม่เคไปมีแตเนื่องนะเออน้องเคยนุ่งเครื่องไฮอางราศีของพระเจ้าบอกก็ได้ซุกเข้าไปพระเจ้าให้การแต่งตัวทุกสิ่งอย่างให้พระเจ้าเป็นการสวมทับด้วยพระวิญญาณไฮซางราศีของพระเจ้าปกคุมเข้ามาพรอบเครื่องให้ลูกนะเมียนะพระเจ้าเลยลูกลูกชายเมียจะนุน่งเครื่องให้พระคุณของพระเจ้าปกคุมเมื่อเขาซุกเข้าไปเป็นการอธิษฐานทั้งนั้น ี่น้องเป็นการไอ้ขันนะพาพี่น้องเข็นนำไปสิ่งหนึ่งในาของเราเดี๋ยวมีเวลาพี่สอนเรื่องอธิษฐานพิเศษท่านบ้าไปแล้วพระเจ้าไหลมาไหลมาเทมานักมันนี่หลายโพสต์ในที่จริงแล้วมื้อนี้ตอนเศร้าอย่างบาแต่เรื่องเรื่องการโน้มส้าเป็นอะไรกันไรเนาะจะขอพรว่าเออเราอยากให้พี่น้องรู้จักกาแฟเรื่อยๆเลยพี่น้องเพราะว่าเราอยากให้เพิ่นผ่านอ่าพยัก์จะให้เทศนัย เดี๋ยน,นี้กระซัมเถกแหละกระซัมอยากให้พี่โน้องไลยครับยั่งมากมายละ่ะเพิ่์นบอยอยากแต่เอากระคำจอดขน,น้นแต่เป็นยังอยากอธิษฐานกับพี่โนโอ้องเพราะว่าเวลามันจำกัดเนาะหาเป็นไคได้เลยอยากขอออกไปซี่เขาเปลี่ยนที่ย่นใหม่อะไรบอสอะพ่ออย่า <c oughs> แค่ได้เวลาให้พี่โน้องเทคเบรกแล้กวลก,ก็จับมาให้เวลาคนได้มีโอกาสในในเกา่ากระคำของพโโระเจ้า AH. เพราะว่าหากเป็นไปได้นที่จะออกจากกากิจจิกรรมเท่านี้เวลาบ่ายมือถือเนาะเพื่อการไปเช็คอินอยู่ในสนามบินจะใส่ในพี่น้องเท่ก็ควิกเบรกเราคับทุกแบบจะใส่จะเทศนาแล้วเพิ่นใจอีิท่านเพิ่นอยากใส่เวลาอธิษฐานกับพี่น้องหลายกว่าเก่านะครับเนาะเพราะว่าอยากให้พี่น้องไปสัมผัสกับฤทธิ์แห่งธรรมิสุตองเส้นพี่น้องเบรกเลยเนาะเราให้